วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่ชื่อ One Million Followers นะครับ ก็คือเขาจะบอกวิธี ที่จะทำให้คนติดตามคุณทางออนไลน์เนี่ยนะ1ล้านคนภายใน 30 วันครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับสำหรับรีวิวหนังสือนะครับในวันนี้ก็คือที่ผมบอก One Million Followers นะครับ เป็นหนังสือของ Brendan Kane นะฮะซึ่ง Brendan Kane เนี่ยก็จะมีชื่อเสียงในด้านเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับ การสร้างผู้ติดตามอะไรพวกนี้แหละนะทางอเมริกาเขานะครับทีนี้เนี่ยผมได้อ่านหนังสือนี้แล้วนะครับก็น่าสนใจนะฮะแต่ว่ามันจะมีความที่แบบว่าเป็น วิชาการ ค่อนข้างเยอะนะผมอ่านแล้วเอ๊ะมันวิชาการเยอะดังนั้นสิ่งที่ผมจะสรุปให้วันนี้นะครับก็เอาแบบว่าเข้าใจกันง่ายๆแบบบ้านๆเลย <laughs> ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง ที่คุณเห็นเนี่ยปกหนังสือเล่มเนี่ยนะผมลองหาทาง Google แล้วนะครับก็ไม่ได้มีใครเอามาแปลนะมันก็เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะครับถ้าคุณอยากจะซื้อก็ไปหาใน Amazon นะ amazon.com ก็จะมีนะครับทีนี้เนี่ย มันเขาก็จะมีอยู่หลาย chapter นะมีทั้งหมด 12 chapter ก็คือ12 บทนะครับซึ่ง ผมเองเนี่ยจะสรุปให้เลยแบบเขียนให้เลยดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เขียนให้ดูเลยแล้วกันนะครับตัดไปที่หน้าจอตรงนี้นะ 1 million followers นะครับจุดสำคัญเลยนะฮะข้อ1นะครับที่คุณจะได้คนตามระดับ1ล้านคนนี่นะเขาต้องบอกว่า ต้อง เป็นที่ ที่คน แบ่งปันฮะ ก็คือแชร์ นะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็ออกมาช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะต้องแชร์เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ดีที่สุดก็คือทำที่ Facebook นะครับเพราะว่า Facebook เนี่ย มันเหมาะสมกับการแชร์มากที่สุด นะฮะเพราะว่ามันกดแชร์ง่ายแล้วมันดูเหมือนเป็นสังคมที่บอกว่าเป็น network เป็นเครือข่ายแบบโอ้โหแล้วมันแบบว่ามันแชร์ต่อต่อต่อแป๊บเดียวนะครับเขาบอกว่าต้องเป็น Facebook เขาแนะนำนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะเปลี่ยนไปเอาที่อื่นไม่ได้นะแต่เขาแนะนำว่า Facebook ดีที่สุดฮะไอการที่ทำที่ Facebook เนี่ยนะครับ แล้วคุณต้องทำยังไงคุณจะต้องทำ คลิปฮะ ต้องทำคลิป อย่างเดียวเลยนะเพราะว่าคลิปมันไวรัลง่ายที่จริงเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นคลิปอย่างเดียวนะจะต้องเป็นโพสต์เป็นอะไรก็ได้เป็น ข้อความบทความเป็นรูปภาพก็ได้แต่ว่าคลิปจะโอเคที่สุดคลิปไวรัลในที่นี้หมายความว่าไงก็คือคลิปที่มันแบบว่าคนชอบแชร์กันเยอะนะครับซึ่งเดี๋ยวผมค่อยอธิบายต่อไปว่าคลิปไวรัลของเขาเนี่ยมันอยู่ในประเภทไหนบ้างนะครับต้องเป็นไวรัลเพราะเมื่อไหร่มันเป็นไวรัลคนก็แชร์กันเยอะคุณก็จะได้ผู้ติดตามเยอะนะครับแล้วเขาก็บอกอีกครับว่า <laughs> เขาบอกในหนังสือนะว่าเอ้ยเขาเนี่ยที่จริงแค่20กว่าวันนะเขาทำเนี่ยคนตาม ทั่วโลกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ20ถึง40ประเทศทั่วโลกอะไรสักอย่างเนี่ย ตามเขา1ล้านคนนะ20กว่าวันเองไม่ถึง30วันแต่จุดสำคัญอยู่นี่นะฮะฟังดีๆนะแต่เขาโฆษณาครับว้าว เขาโฆษณาครับ <laughs> เขายิงโฆษณาบน Facebook ฮะ เขาบอกว่ามันถึงจะเร็วนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ยิงโฆษณานะครับมันก็จะช้าและโฆษณาที่ยิงต้องเป็นประเภทแบบประเภทที่ให้มากดไลค์ fanpage ของคุณนะ ให้มากดไลค์เพจของคุณนะตอนนี้เขาใช้ชื่อเพจเฉยๆไม่มีคำว่าแฟนละ Facebook นะครับมากดไลค์เพจของคุณนะมันมีโฆษณามีหลายแบบไงมันแบ่งประเภทได้อาจจะ 3-4 แบบนะเช่นโฆษณาให้คนกดไลค์อย่างเงี้ยโฆษณาเพื่อให้คนดูคลิปวิดีโอโดยเฉพาะนะครับบางทีก็เป็นโฆษณาเพื่อที่ว่ากดแล้วไป เว็บไซต์อื่นหรือว่ากดแล้วไปซื้อของเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่นี้เขาบอกว่าต้องเป็นแบบว่ากดไลค์โดยเฉพาะนะครับโอ้โห ผมอ่านมาถึงตรงนี้นะที่จริงมันเป็นช่วงแรกๆในส่วนแรกๆของหนังสือนะผมอ่านมาถึงตรงนี้ปุ๊บผมคิดว่าตอนแรกก็โอ้อะไรวะอย่างนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วไม่อ่านดีกว่าบอกว่าโฆษณามันก็ต้องโอเคสิมันอย่างนี้กว่าจะได้คนมันก็ต้องโฆษณาเยอะสินะ ที่จริงมันก็น่าสนใจตรงที่ว่า ใน ของฝรั่งเองทางอเมริกาเนี่ยเขาค่าโฆษณาเขาแพงมานานแล้วนะฮะซึ่งตอนที่เขาออกหนังสือเมื่อหลายปีที่ผ่านมานั้นนะครับค่าโฆษณาบน Facebook ที่อเมริกามันก็แพงอยู่แล้วแหละนะครับเขาก็เลย มันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้า คุณยิ่งไม่โฆษณา นะฮะ งงไหมยิ่งไม่โฆษณาที่จริงค่าโฆษณามันแพงเพราะคนทำเยอะไง คนมันทำเยอะถ้า คนทำเพจเนี่ยเยอะถ้าคุณยิ่งไม่โฆษณาคุณก็จะจม อยู่ข้างล่างอ่ะดังนั้นคนโฆษณาเยอะไม่ได้บอกว่าไม่ให้โฆษณานะ โฆษณาเยอะก็ต้องยิ่งโฆษณาแต่จะโฆษณาแบบไหนให้ประหยัดเงินมากที่สุดซึ่งทาง Brendan เคนเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ต้องไปคลิปไวรัลไงมันก็กลับมาข้างบนนะกลับมาข้างบนว่า พอเป็นคลิปไวรัลปุ๊บนะครับค่าโฆษณาก็จะถูกไง นะหนึ่งก็คือมันถูกเพราะอะไรเพราะว่าระบบ Facebook ก็จะคิดว่าเอ้ยคลิปนี้มันคนดูเยอะมันก็เลยการประมูลค่าโฆษณาก็เลยถูกลงนะครับและ2ก็คือ เมื่อมีคนแชร์ให้คุณเยอะๆก็หมายความว่าต้นทุนคุณก็ถูกถูกไหม ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยฉันเห็นโฆษณาปุ๊บแล้วฉันก็สนใจไม่สนใจไม่รู้แหละฉันก็ลากผ่านไปอันนี้คุณเสียค่าโฆษณาฟรีๆไงมันก็เลยแพงนะครับแต่ถ้าเห็นปุ๊บโอ้ยน่าสนใจก็แชร์น่าสนใจก็แชร์มันก็เลยถูกนะฮะ โอเคในอันที่2ก็คือมันจะต้องไปเกี่ยวกับคอนเทนต์ครับก็คือเนื้อหา ของคลิปที่มันจะไวรัลได้นั้นน่ะนะครับปกติแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะคลิปแบบไหนจะไวรัลได้นะครับเขาบอกมาเลยครับปกตินะผมสรุปให้นะครับต้องเป็นคลิปที่มี emotion นะหรือว่ามีอารมณ์ ซึ่งที่จริงในที่บอกว่าคลิปที่มีอารมณ์เนี่ยมันแบ่งได้หลายแบบนะครับซึ่งคลิปไวรัลที่ได้อารมณ์นั้นน่ะปกติมันก็ไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจนะฮะคลิปใครที่ทำคลิปเกี่ยวกับแรงบันดาลใจ เรื่องเกี่ยวกับตลกนะครับเกี่ยวกับความสนุกนะครับเกี่ยวกับความน่ารักพวกเนี้ยที่จริงเขาแยกย่อยเป็นตั้งหลายอย่างนะแต่ผมเอามารวมเลยก็คือมันได้อารมณ์อ่ะแต่มันอารมณ์แบบไหนไงอารมณ์ได้กำลังใจตลกหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับรวมแล้วเกิน 50% นะของคนที่ดูทาง Facebook แล้วเขาชอบแชร์นะครับเกิน 50% ขึ้นไป ชอบแชร์ บางทีคุณอาจจะรู้นะมันก็จริง คือก่อนหน้านี้ผมก็ว่ามันก็จริงแต่ว่าพอดีอันนี้คือเขาทำลองผิดลองถูกเขาเทสมาเยอะแล้วเสียเงินไปเยอะมากแล้วรวมทั้งลูกค้าของเขานะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยรองลงมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวก logic นะหรือว่าเหตุผล นะครับเหตุผลพวกนี้จะน้อยลงหน่อยนะก็จะเหลือแค่ประมาณ 10% เท่านั้นนะครับและนอกนั้นก็คือมันแล้วแต่แล้วไงแล้วแต่คนชอบอะไรก็แชร์แชร์แชร์นะครับดังนั้นก็หมายความว่าถ้าคุณอยากจะทำคอนเทนต์นะครับแล้วทำให้มันไวรัลได้นะครับก็คือมันก็จะต้องพยายามให้มันได้อารมณ์มากที่สุดนะครับซึ่งผมเองเนี่ยคุณไม่ต้องอะไรเลยผมทำคลิปทาง YouTube เนี่ยของผมมันไม่ค่อยเป็นอารมณ์เท่าไหร่นะไม่ค่อยเป็นอารมณ์เท่าไหร่ของผมนี่จะหนักไปทางเหตุผลเสียมากนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะผมสอนไงผมสอนมันไม่ได้อารมณ์ไงอะไรไงมันก็เหมือนสอนหนังสือสอนความรู้อะไรให้คุณฟังแล้วได้ความรู้ถูกไหมดังนั้นมันก็เลยมาอยู่ที่กลุ่ม 10% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เปิดช่อง YouTube พร้อมๆกับผมเนี่ยนะแล้วเขาทำคลิปได้อารมณ์เช่นบางคนทำคลิปตลกบางคนทำคลิปสนุกไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะฮะหรือว่าบางทีโอ้ทำคลิปได้แรงบันดาลใจ เขาเปิดช่องมาพร้อมผมนะเขาเป็นล้าน2ล้านแล้วนะคนตามอ่ะเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องปกติไง ต้องบอกว่าทีเนี้ยพอคุณรู้แล้วว่าเอ้ยอารมณ์เนี่ยมันไปเร็วนะถ้าตามสูตรว่าคุณอยากจะได้1ล้านคนติดตามเนี่ยนะครับสิ่งต่อไปที่คุณต้องคำนึงก็คือคอนเทนต์เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ headline ฮะภาษาอังกฤษเขาเรียก headline นะฮะ headline ก็หมายถึงอะไรก็คือหัวเรื่องไง นะครับหัวชื่อคลิป นะครับหัวชื่อคลิปหรือ เป็น หัวเรื่องอ่ะที่คุณพิมพ์ไว้นะครับให้คุณสังเกตดีเวลาคุณดูคลิปนะครับมันจะมีคนที่เขียนตรงคลิปอ่ะว่าเอ้ยอันนี้คลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะฉะนั้น headline ของคุณมันต้องเปิดมาแค่ประโยคสั้นๆแล้วได้อารมณ์ทันทีไง ได้อารมณ์ทันทีอันนี้ผมก็ไม่บอกนะว่าเป็นอะไรบ้างซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าเป็นอะไรบ้างเพราะสุดท้ายเขาก็บอกคร่าวๆแล้วก็เป็นทฤษฎีเยอะแยะนะที่จริงอันที่4ก็คือต้องมีการ test ครับเขาเรียก A/B testing เนี่ยนะครับฝรั่งเขาจะพูดเรื่องคำว่า A/B testing นี่บ่อยก็หมายความว่าไงก็คือการทดสอบ คลิป ทดสอบคลิปทดสอบโพสต์นั่นแหละนะครับ เพราะว่าพวก Facebook หรือว่าอะไรเวลาโฆษณาเขาจะมีเวลารันออกไป ข้อความเหมือนกันรูปเหมือนกันนะครับหรือว่ารูปเหมือนกันแตกต่างข้อความเอาออกไปแล้วอันไหนคนดูเยอะกว่าคุณก็เลือกอันนั้นอีกอันที่คนดูไม่ค่อยเยอะก็ตัดไปนี่ก็คือต้องเทสอยู่ตลอดแล้วคุณก็จะรู้เองซึ่งเขาก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยคือผมสรุปรีวิวหนังสือเนี่ยนะ4ข้อง่ายๆนะ1ก็คือต้องทำบน Facebook นะครับแล้วต้องเป็นคลิปไวรัลนะครับที่มันได้อารมณ์นะมันได้อารมณ์แล้วคนจะดูเยอะจะแชร์เยอะนะครับแล้วก็ headline ก็ต้องดีแล้วก็ต้องทดสอบแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าอยากเร็วก็ต้องยิงโฆษณา นะยิงโฆษณาแบบให้คนมากดไลค์นะไม่ได้ขายของนะยิงโฆษณาให้คนกดไลค์คนก็รู้ว่าคุณไม่ได้ขายของไงเพราะฉะนั้นคนก็กดไลค์ไปง่ายๆว่าง่ายๆนะครับแต่สุดท้ายคุณจะไปหาเงินแบบไหน ก็ค่อยว่ากันนะเพราะว่าในหนังสือนี้ไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณจะหาเงินทางไหนนะเขาพูดแต่เรื่องผู้ติดตาม1ล้านคนภายใน30วันนะครับผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่คิดอยากจะได้ผู้ติดตามเยอะๆนะแต่ถ้าเกิดคุณจะลดลงมาว่าขอผู้ติดตาม100,000หรือ 10,000 โอเคไหมถ้า 10,000 ก็ง่ายขึ้นสินะ แต่ก็อย่างว่าเดี๋ยวนี้ Facebook เขาปิดกั้นการมองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Page นะครับดังนั้นก็คือมันยิ่งทำให้เหมือนแบบแกมบังคับที่จะทำให้คุณต้อง ติดโฆษณานะ boost post นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะแค่เอาผู้ติดตามก็คือมันอาจจะบางทีไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากมายก็อาจจะ boost post ทีละนิดทีละหน่อยให้คนได้เห็นนะครับ ซึ่งคุณอุตส่าห์ทำคลิปดีๆดีๆแล้วจะให้คนแชร์ แต่คนไม่เห็นแล้วใครจะไปแชร์ถูกไหม <laughs> โอเคนะครับคลิปชุดนี้เป็นเกี่ยวกับรีวิวหนังสือนะครับถ้าคุณอยากจะดูคลิปแบบนี้มันเป็นชุดนะตอนนี้น่าจะมี10กว่าตอนแล้วนะครับก็สามารถกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับผมมีคลิปทุกวันฮะรีวิวหนังสือก็มีนะครับบุกตลาดจีนก็มีสั่งของจากจีนก็มีขายของออนไลน์ก็มีหาเงินออนไลน์ก็มีทุกวันนะฮะ subscribe ไว้เลยนะครับสุดท้ายแล้วฝากหนังสือไว้เลยฮะผมก็มีหนังสือผมรีวิวหนังสือตัวเองไว้แล้วในคลิปตอนที่แล้วนะครับชื่อหนังสือเงินมาง่ายๆนะครับซึ่ง เงินมาง่ายๆจากกลยุทธ์ 22 กลยุทธ์นะครับ Warketing นะเนี่ย Warketing นะครับของผมเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำมา 14 ธุรกิจนะครับแล้วก็ล้มเหลวมาเยอะแยะนะครับมีแค่บางธุรกิจเท่านั้นที่สำเร็จก็คือธุรกิจออนไลน์ทั้งหมดนะครับซึ่ง Warketing นี่แหละครับทำให้ผมอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะ Warketing เนี่ยคือมันเป็นกลยุทธ์ที่ว่าสงครามการตลาดที่ผมคิดค้นขึ้นมาเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของผมเองนะครับผมอัดไว้ในหนังสือ เล่มนี้แล้วนะครับเงินมาง่ายๆแต่ทีเนี้ยหนังสือก็ไม่ได้ขายแจกฟรีต่างหากมีทั้งหมด357 หน้าครับเป็นหนังสือเล่มๆเลยนะไม่ใช่หนังสืออีบุ๊กหรือว่าที่คุณต้องเป็นไฟล์ไปอ่านนะ อันนี้เป็นเล่มครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถ add ไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามเรื่องเกี่ยวกับหนังสือได้นะครับ สำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วยังไงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ